เรียนตามตรงว่า ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะผมเข้าใจว่าในชีวิตผมเนี่ยหกสิบปีเนี่ยความมั่นคงของประเทศ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีการลงข่าวมาก่อนหน้านี้สัก สักสัปดาห์หนึ่งแล้วนะฮะ แล้วเอ๊ะถ้าพื้นที่เราบินบินสูงไม่ไม่มากได้ไหม นะ ซึ่งซึ่งควรจะเป็นข้อความที่กระชับชัดเจน ความชัดเจนถึงเรื่องพวกนี้เพื่อสร้างอันที่หนึ่งเลยนะขอขอความกรุณาฝ่ายปกครองหน้าที่อยากให้ท่านช่วยเอาไปลงเสียงตามสาย ที่เราทำอยู่แล้วในเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันได้ประโยชน์ ทางท่าน ทาง พี่เฉลิมเกียรตินะได้ได้ได้กรุณาได้
เนินการนะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องรับรู้รับทราบ
อากาศยานไร้คนขับโดรนประเภทนี้เพื่อชาวบ้านก็จะได้หมดข้อสงสัย ประเด็นต่อมาคือ
กัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ และเราจะทำได้ดีกันด้วยเนี่ยจะเป็นส่วนกำหนดนโยบายนะครับซึ่งท่านผู้ว่าท่านก็จะให้ทางด้านนะครับหลายๆเรื่องเราเราต้อง ต้องรีบดำเนินการนะครับ จุดศูนย์ดุล ถ้าถูกทำลาย โอกาสแพ้มีสูงถ้ามีกฎหมายเกี่ยวกับ ทางทหารอากาศนะเพราะฉะนั้นก็เลยกองบินก็เลยเป็น
เนี่ยเราประชุมเรื่องโดรนก็คือโดรนที่ตรงน่านฟ้าเรามานะแล้วปรากฏ ยังยังแยกแยะไม่ได้ว่าเป็นฝ่ายไหนแต่อย่างก็ไม่มีประสิทธิภาพบางอย่างต้องขอความร่วมมือจากของฝ่ายพลเรือนทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดลำของตำรวจนี่เขาจะบางส่วนผมเห็นเท่าที่ข้อมูลที่มีอยู่หกสิบหก หกสิบหกลำเท่าที่สังเกตได้ผมคิดว่าลพบุรีเราอาจจะยังไม่เจอหรือเราเจอแต่เราไม่รู้อันนี้ก็น่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันความสูงที่เจออาจจะมีเปลี่ยนแปลงอันนี้คือกฎหมายครับ ก็จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทครับอันนี้ในรายละเอียดผมคิดว่าทุกคนไป search ได้อยู่แล้วอย่างวัฒนากรเจอประมาณเที่ยงคืนจอดรถอยู่เฉยๆไม่รู้มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แจ้งครับพวกเบาะแสเนี่ยครับ หรือบุคคลต้องสงสัยเนี่ยครับก็อยากจะให้อันนี้มันซ้ำกันก็อยากจะให้แจ้งไปที่เมื่อกี้ที่ได้บอกเบอร์โทรไว้ใช่ไหมครับ
เราโชคดีที่ไม่ได้อยู่เป็นจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ติดชายแดน
ซื้อจริงๆปีหกสี่แล้วก็นี่โครงการของรัฐบาลที่เกษตรกรซื้อนะคะจะเข้าถึงแล้วก็ตอนนี้คืออย่างที่ว่าได้รับหนังสือ
ความชัดเจนถึงเรื่องพวกนี้เพื่อสร้างอันที่หนึ่งเลยนะขอขอความกรุณาฝ่ายปกครองหน้าที่พวกเราเบื้องต้นตามตรงว่า ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะผมเข้าใจว่าในชีวิตผมเนี่ยหกสิบปีเนี่ย
ในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย มี แปดสิบสาม รายนะครับ
มีอะไรนะ
จำนวน แปดสิบสาม รายครับที่มีโดรนแล้วก็ มีเครื่องอยู่ หนึ่งร้อยสิบแปด เครื่อง
ร้อยสิบแปดเครื่อง
ทางกอรมนเอยหน่วยทหารเอยแล้วก็ส่วนราชการใดๆในนี้ในตรงนี้นะครับ ไม่มีอำนาจยกเว้นกฎหมายนั้นนะฮะก็คือ สำนักงานการบินพลเรือนเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นยกเว้น
กัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ และเราจะทำได้ดี
ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ลำของตำรวจนี้เขาจะบางส่วน ผมเห็นเท่าที่ข้อมูลที่มีอยู่ หกสิบหก หกสิบหก ลำ เท่าที่สังเกตได้ ผมคิดว่าลพบุรีเราอาจจะยังไม่เจอหรือเราเจอแต่เราไม่รู้ อันนี้ก็น่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน ความสูงที่เจอในกองบินอื่นๆเนี่ย